แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ดำเนินมาถึงอีกครั้งในค่ำคืนนี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเกมที่แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นค่อนข้างตุ้มๆต่อมๆกันพอสมควรนะครับ กับฟอร์มการเล่นของทีมที่ถึงแม้จะชนะมาแล้ว 3 เกมติดต่อกันทุกรายการ แต่วิธีการรับมือกับคู่แข่งต้องบอกเลยว่าสอบตกหนักมากนะครับ เพราะขนาดเจอทีมอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและโคเปนเฮเกนก็ยังปล่อยให้ทีมเหล่านี้เล่นได้เหนือกว่าเกือบตลอดทั้งเกม ยังดีนะครับที่เฉียบคมกว่าเก็บชัยชนะมาได้แบบลุ้นจนคอแหบคอแห้ง แล้วจากที่เห็นนะครับยูไนเต็ดจะต่อกรกับเพื่อนบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างไร ก็พูดกันแบบไม่เหยียดกันมันยากมากๆนะครับ บางทีอาจจะยากถึงขั้นจะมีแต้มหรือไม่ที่โรงละครแห่งความฝันเลยด้วยซ้ำแต่ไหนๆก็ไหนๆนะครับบางครั้งบางทีเกมดาร์บี้แมตช์ของทั้งคู่นั้นก็มักจะมีจุดรีเซ็ตอะไรบางอย่างเสมอ เพราะฉะนั้นไปลุ้นเอาหน้าเกมก็แล้วกัน วันนี้ทีมงานฟุตบอลแม็กจะพาทุกท่านไปดู 5 เหตุการณ์ระดับ iconic ในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้จะมีโมเมนต์ไหนบ้างเชิญรับชมกันได้เลย ไมเคิลโอเว่นนาทีบาปหนึ่งในแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่บ้าที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเมื่อไมเคิลโอเว่นดาวยิงสำรองทำประตูให้ทีมชนะ 4-3 ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บที่ยาวนานจนมาร์คฮิวเลือดขึ้นหน้าว่าถ้าจะทดขนาดนี้แบ่งอีกครึ่งไปเลยไหม ที่สำคัญนะครับดาร์บี้แมตช์ในเดือนกันยายนปี 2009 ยังเป็นการกลับมาของคาร์ลอส เตเบสหลังจากย้ายไปอยู่กับทีมคู่แข่งเมื่อช่วงซัมเมอร์ วันนั้นเวย์น รูนี่เปิดหัวเป็นประตูขึ้นนำก่อนที่กาเรตเบลจะอาศัยความผิดพลาดของเบนฟอสเตอร์พาทีมกลับมาสู่ผลเสมอ 1-1 ดาร์เรนเฟชเชอร์และเครกบลามี่ก็ทำคนละ 2 ประตูนำพาเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไปสู่สมรภูมิเปิดหน้าแลกกันสุดมัน จนกระทั่งอดีตเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์อย่างเบบี้โกจะตัดสินชัยชนะไป ด้วยการหลุดไปยิงด้วยข้างเท้าด้านนอกสวนตัวเชกิเว่นเข้าไป รางวัลพรีเมียร์ลีก 20 Season Awards ซึ่งเป็นการประกาศรางวัลในรอบ 2 ทศวรรษที่ลีกสูงสุดอังกฤษนั้นกลายเป็นพรีเมียร์ลีกยกย่องให้แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครั้งที่ 153 เป็นแมตช์ที่ดีที่สุดในตอนนั้น ประวัติศาสตร์ก่อนหน้านั้นยูไนเต็ดคือทีมที่มีศักยภาพมากกว่าคู่แข่งเมืองเดียวกันเสมอ ไม่ว่าจะเป็นในอดีตในเชิงธุรกิจหรือความสำเร็จ แต่อย่างไรก็ตามนะครับการเทคโอเวอร์ของกลุ่มทุนอาบูดาบีก็ทำให้เกิดความเท่าเทียมกันขึ้นในช่วงพริบตา เวย์น รูนี่กับประตูชัยจักรยานอากาศ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ปี 2011 เกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ปีศาจแดงในฐานะจ่าฝูงเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยที่เจ้าบ้านหวังจะเก็บ 3 แต้มให้ได้ เพราะเพิ่งไปล็อกถล่มบุกแพ้วูฟแฮมตันมาหมาดๆ เกมค่อนข้างสนุกและดุเดือดนะครับ และก็เป็นเจ้าบ้านที่ออกนำไปก่อนในนาทีที่ 41 เมื่อไรอันกิกสบโอกาสจ่ายบอลให้กับลุยส์นานี่ แต่บอลหนีแนวรับซิตี้ก่อนจะยิงด้วยซ้ายผ่านมือโจฮาร์ทเข้าไปง่ายๆยูไนเต็ดขึ้นนำ 1-0 และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ เข้าสู่ครึ่งหลังได้แค่ 20 นาทีนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มาได้ประตูตีเสมอเมื่อบอลจากทางกราบขวาที่เปิดเข้ามาที่บริเวณจุดโทษ บอลไปถึงเอดินเชโก้ล้มตัวยิง บอลไปเด้งเข้าหลังดาวิดซิบาเปลี่ยนทางเข้าประตูไปทีมเยือนตามตีเสมอได้สำเร็จ จากนั้นเมื่อเข้าสู่นาทีที่ 78 พอสโคครองบอลอยู่ตรงกลางนะครับก่อนจะจ่ายให้หลุยส์นานี่ทางขวา ก่อนที่ปีกโปรตุเกสจะเปิดด้วยขวา บอลฉลับตัวปาโบซาบาเลต้าบอลลอยโด่งข้ามแหว่งซองกัมปานีไปตกที่เวย์น รูนี่ที่หันหน้าเข้าหาบอลก่อนจะกระโดดตีลังกาวันเล่ด้วยขวาเสียบคานเกือบเสาไกลเข้าไปอย่างสวยงามชนิดที่โจฮาร์ทแทบไม่ได้ขยับตัว และประตูนี้ยังส่งให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นผู้ชนะไปได้ 2-1 อีกด้วย มาริโอ บาโลเตลลี่ Why Always Me ในช่วงฤดูกาล 2011-2012 ชื่อเสียงของมาริโอ บาโลเตลลี่โด่งดังเป็นอย่างมาก และมักถูกสื่ออังกฤษหยิบยกประเด็นขึ้นมาพูดถึงมากมาย ถ้าให้เปรียบเทียบกับยุคนี้เขาก็คือเจ้าพ่อคอนเทนต์พอๆกับแฮร์รี่แม็กควายนั่นแหละครับ เพียงแต่ดังคนละแบบ เพราะเกนโอก็ไม่ได้มีผลงานที่แย่อะไรมากนัก แต่มักมีวีรกรรมแปลกๆอยู่เสมอ สิ่งเหล่านั้นสั่งสมอยู่ในหัวของบาโลเตลลี่มาโดยตลอด จนกระทั่งในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ในวันที่ 23 ตุลาคมปี 2011 ดำเนินมาถึงเมื่อ 2 ทีมที่ยังไม่แพ้ใครใน 8 เกมแรกโคจรมาเจอกัน เป็นแมนยูไนเต็ดที่เริ่มต้นได้ดีในช่วง 20 นาทีแรก และเกือบได้จุดโทษจากจังหวะที่กอมปานีไปฟาวใส่รูนี่ในเขตโทษ แต่มาร์ค แคลตเทนเบิร์กปฏิเสธไป จนกระทั่งเกมเข้าสู่นาทีที่ 22 ดาบิด ซิลบาจ่ายบอลออกซ้ายให้กับเจมส์ มิลเนอร์ก่อนที่แข้งชาวอังกฤษจะจ่ายตัดไปที่แถว 2 ให้กับมาริโอ บาโลเตลลี่ที่ยิงอยู่โล่งๆกระแทกบอลผ่านมือดาบิด เดเคอาเสียบเสาไกลเข้าไป ก่อนที่ดาวเตะอิตาเลียนจะแสดงความดีใจโดยการถกเสื้อขึ้นเผยให้เห็นเสื้อด้านในพร้อมข้อความว่า Why always me หรือที่แปลเป็นไทยว่าทำไมต้องเป็นผมทุกทีหรือจะให้หยาบกว่านั้นแล้วก็อะไรอะไรก็กู ประตูของเกรียนโอเหมือนเป็นการเปิดแผลของยูไนเต็ดในวันนั้นเพราะแมนซิตี้หลังจากนั้นยิงยังไงก็เข้านะครับบาโลเตลลี่ยิงไป2ประตูเชโก้2ประตูอาเกโรกับซิลบาคนละ1ประตูส่วนฝั่งยูไนเต็ดนั้นได้ประตูปลอบใจมาจากดาเรนเฟชเชอร์1ลูกจบเกมเรือใบสีฟ้าบุกอัดเพื่อนบ้านเละเทะ6-1 ท้ายเกมนะครับนักข่าวถามโรเบโต มาชินี่กุนซือของแมนซิตี้ในตอนนั้นว่าคุณได้เห็นเสื้อตัวนั้นของบาโลเตลลี่ไหมครับผมไม่เห็นน่ะมันมีความว่าอะไรเหรอ Why always me มาชินี่ก็ตอบกลับว่านั่นแหละคือมาริโอ ปาฏิหาริย์หนังคนละม้วน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงเอติฮัดสเตเดียมที่ตอนนั้นแทบจะการันตีแชมป์ไปแล้วเพราะเรือใบสีฟ้าณตอนนั้นนำเป็นจ่าฝูงมีแต้มอยู่ในมือถึง 84 คะแนนขณะที่อันดับ 2 อย่างยูไนเต็ดมี 68 คะแนนตามไกลถึง 16 คะแนนโดยที่เหลือเพียงแค่ 7 เกมเท่านั้นแมนซิตี้ยังคงฟอร์มที่ยอดเยี่ยมชนะ 7 จาก 8 เกมหลังสุดเอาไว้ได้ด้วยการนำแมนยูได้ถึง 2-0 ภายในครึ่งชั่วโมงจากแวงซองกอมบานีและอิลคายกุนโดกันโดยที่รูปเกมครึ่งแรกเจ้าบ้านครองเกมในครึ่งแรกแบบเบ็ดเสร็จจนใครๆต่างก็คิดว่าครึ่งหลังพวกเขาคงกลับมายิงต่อแน่ๆแต่เป็นยูไนเต็ดที่หงิมๆในครึ่งแรกกลับมามีแรงฮึดเมื่อไรยิงตีไข่แตกได้สำเร็จจากจังหวะต่อบอลกันอย่างแม่นยำก่อนที่อเล็กซิส ซานเชซจะพาบอลตะลุยจากทางขวาโยนมาให้อังเดเอเรราพักอกให้ปอล ป็อกบาสอดเข้าไปยิงเป็นประตูไล่มาเป็น 1-2 ในนาทีที่ 53 จากนั้นให้หลังเพียง 2 นาทีนะครับปอล ป็อกบาฝากบอลให้อเล็กซิสตรงกลางก่อนที่แนวรุกชาวชิลีจะพาบอลขึ้นไปหักบอลเข้าขวาเปิดโค้งๆเข้าเขตโทษให้ปอล ป็อกบาที่สอดเข้าเขตโทษโขกเสียบเสาแรกเข้าไปแมนยูไนเต็ดตีเสมอเป็น 2-2 14 นาทีต่อมานะครับแมนยูไนเต็ดได้ฟรีคิกทางริมเส้นฝั่งซ้ายอเล็กซิส ซานเชซเปิดบอลเข้าเขตโทษให้คริส สมอลลิงที่สลัดตัวประกบแปสวนทางเอเดอร์สัน โมราเอสเข้าไปง่ายๆแมนยูไนเต็ดแซงนำ 3-2 ก่อนจะชนะไปด้วยสกอร์ดังกล่าวถึงแม้ผลการแข่งขันในเกมนั้นจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแชมป์ในบั้นปลายแต่ถือเป็นอีกแมตช์ที่มันได้ใจแฟนผีไปเต็มๆเลยทีเดียว เจตจำนงแห่งฮาแลนด์ นามสกุลฮาแลนด์ถือเป็นประเด็นร้อนมาตลอด 20 ปีระหว่าง 2 ทีมแมนเชสเตอร์ กับเหตุการณ์ล้างแค้นกันระหว่างอัลฟ อิงเกฮาแลนด์และรอยคีนที่บทสรุปจบลงที่อัลฟี่ได้รับบาดเจ็บหนักจากการกระทำขัดความเป็นมืออาชีพของกองกลางกัปตันทีมผีแดงในตอนนั้นทว่าการล้างแค้นในอีก 20 กว่าปีต่อมาไม่ได้มาในรูปแบบการทำร้ายร่างกายนะครับแต่มาในรูปแบบการยิงประตูสุดโหดของบุตรชายแห่งอัลฟี่เออร์ลิงฮาแลนด์ที่มาทำแฮตทริกใส่ปีศาจแดงแบบหมดรูปด้วยสกอร์มโหฬารถึง 6-3 ซึ่งนอกจากฮาแลนด์ก็ยังมีฟิลโฟเดนนะครับที่ทำแฮตทริกได้อีกคนถ้ามองผิวเผินแบบคิดไม่ต้องลึกอะไรนะครับเนี่ยจะเป็นการล้างแค้นที่สะใจสุดๆเลยแต่เมื่อมองลึกลงไปจริงๆนักเตะอย่างฮาแลนด์ไม่ได้มาสนใจเรื่องล้างแค้นอะไรนั่นเลยเขายังคงโฟกัสต่อไปแน่นอนว่าเขาเคยบอกว่ามันจะดีมากถ้าได้ยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ประโยคหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าไม่ว่ายิงใครแม้กระทั่งโคเปนเฮเกนมันก็สำคัญกับเขาทั้งสิ้นในช่วงหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่ทีมที่ต่อกรกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้จริงๆและอาจจะเป็นเช่นเดียวกันกับค่ำคืนนี้แต่แมนยูไนเต็ดมักขึ้นชื่อว่าชอบทำเรื่องเซอร์ไพรส์ในเกมใหญ่ก็ประมาทไม่ได้เช่นกันนะครับเพราะเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อฤดูกาลที่แล้วทัพเรือใบสีฟ้าก็บุกไปแพ้มาแล้ว 1-2 ฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าใครมีเหตุการณ์อะไรที่นอกเหนือจากนี้ที่ยังฝังแน่นอยู่ในจิตใจสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับเพราะทีมงานคัดเลือกตามดุลพินิจจริงๆอาจจะมีไม่ถูกใจบ้างแต่ถ้าถูกใจก็ขอให้สนุกกับเนื้อหาของเรานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax